ก็สวัสดีครับอยู่ผมบอสคิดบวกนะครับ วันนี้ผมจะมา ต่อจากบทที่2นะครับ ก็คือบทที่3นะครับผมนะ บทที่3นะครับ แป๊บหนึ่งนะ ก็บทที่3นะครับ วิธีนักพูด เรืองนาม ปาฐกถานะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งข้าพเจ้าไปปรากฏตัวในงานเลี้ยงอาหารกลางวันที่สโมสร โร ตา รีในนิวยอร์ก ซึ่งผู้ พูดคนสำคัญต่อที่ชุมนุมเป็นข้าราชการขนาดใหญ่ตำแหน่งอันสูง ของเขา หนุนให้เขาเป็นผู้มีเกียรติ และเราต่างรอคอยด้วยความยิ้มกริ่มที่จะฟังคำพูดของเขา เขาสัญญาว่าจะเล่าให้ฟังถึง การปฏิบัติงานแห่งกรมของเขา และเรื่องนี้นักธุรกิจนิวยอร์กเกือบทุกคนพากันสนใจ เขากล่าวอย่างสั้นๆว่าขอจิตใจของเขามีความสับสนปนเปและอาหารทางใจ ที่เขานำมาเลี้ยงเราก็อยู่ในสภาพเช่นเดียวกัน เขาเอาไอศกรีมให้กินก่อน เสร็จแล้วเอาชามซุปมาวางตรงหน้าเรา ต่อมาอีกน้ำปลาและลูกนัด เซิร์ฟ และร้ายกาจยิ่งกว่านั้น มีอาหารจานหนึ่งดูคล้ายกับมีส่วนผสมของซุป ไอศกรีม และปลาเฮอริงแดงชนิดดี ข้าพเจ้าไม่เคยพบมาก่อนเลย จะเป็นที่ไหนหรือเวลาใดก็ตาม ได้เห็นแต่ผู้พูด ยุ่งเหยิงอุลุงตุงนังยิ่งไปกว่านี้ เขาพยายามพูดโดยใช้กลอนสดแต่ครั้นเมื่อจนตรอกเข้า เขาดึงบันทึกปึกหนึ่งออกจากกระเป๋าเสื้อ สารภาพว่าเลขานุการของเขารวบรวมไว้ให้เขา และไม่มีผู้ใดสงสัยต่อความจริงที่เขานำมาอ้าง เพราะเป็นที่ประจักษ์ ชัดว่าบันทึกนั้นอยู่ลักษณะไม่เป็นระเบียบเช่นเดียวกับเศษเหล็กบรรจุอยู่ในรถโกดัง เขาขออภัยและเรียกน้ำเย็นและดื่มด้วย มือ สั่นเทา แล้ว เสร็จแล้วกล่าวคำพูดกระท่อนกระแท่นต่อไปนี้อีกไม่กี่ประโยค ขออภัยซ้ำ และค้นหาข้อความในการบันทึกอีกครั้งหนึ่ง นาทีแล้วนาทีเล่าผ่านพ้นไปได้ เพิ่มอาการจนตรอกให้เขามากขึ้น หมดทางออกเพิ่มขึ้น งงงันสูงสุด ขวยเขินยิ่งขึ้น เหงื่อแห่งความประหม่าออกมาชุ่มที่หน้าผากของเขา และขณะเขาเช็ดมัน ผ้าเช็ดหน้าก็ถึงกับสั่น มันเป็นครั้งหนึ่งในหลายครั้งที่ข้าพเจ้าตกอยู่ในฐานะ ผู้ฟังที่ต้องพบกับความอึดอัดในสูงสุด และท่านผู้นี้ได้รับความอับอายและขายหน้ามากที่สุดยิ่งกว่านักพูดคนใดจะเข้า เท่าที่ข้าพเจ้าพบเห็นแล้ว เขากล่าวคำพูดในแบบเดียวกับ รูสโซ บรรยายถึงชายหนุ่มเขียนจดหมายขอ ความรัก กล่าวคือ เริ่มต้นโดยเขาไม่รู้จะพูดอย่างไรดี และจบลงโดยเขาไม่รู้จะว่าได้กล่าวอะไรไปบ้าง เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อความรู้ของบุคคลใด ลักลั่น เฮอร์เบิร์ต สเปนเซอร์ กล่าว ถ้าเขาได้ความรู้มาเพิ่มเติมมากเท่าใด ความคิดของเขา จะสนอหมานมากขึ้นเท่านั้น ข้าพเจ้าอยากจะเขียนคำพูดต่อไปนี้ของนโปเลียนด้วยสีแดงแจ๊ส มีขนาดสูง1 ฟุตตามประตูทางเข้าโรงเรียนแห่ง ทุกแห่งในโลกนี้ ซึ่ง ศึกษาการพูดในที่ชุมนุมใช้เป็น ที่มาเล่าเรียนดังนี้ ศิลปะแห่ง การสงครามเป็นวิทยาการซึ่งถ้าไม่มีการคำนวณและพินิจวิเคราะห์ให้ถี่ถ้วนจะไม่ได้รับความสำเร็จใดๆเลย การพูดในที่ชุมนุมและการยิงปืนก็เช่น นี้เหมือนกัน แต่ผู้พูดตระหนักความจริงในเรื่องนี้บ้างไหม หรือถ้าเขาตระหนักเขาปฏิบัติตามประจำหรือเปล่า เปล่าเลย เขาพูดเน้นว่าส่วนใหญ่ไม่ได้กระทำเช่นนี้ มีสุนทรพจน์ และปาฐกถาอยู่มากมาย วางแผนและจัดให้เข้ารูป เหนือไปกว่าการกระทำศัตรูแบบไอพิษเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ไม่มีใครอธิบายได้แน่นอนจนกว่าเขาจะได้ศึกษาไอเดียเหล่านั้น มักจะมีปัญหาใหม่ๆเกิดขึ้นเสมอ มีคำถามที่ไม่สิ้นสุด ซึ่งผู้พูดจะต้องถามตนเองและตอบด้วยตนเองครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัววางไว้ อย่างไรก็ดี ข้าพเจ้าสามารถกระทำได้แต่เพียงแนะนำตัวอย่างสั้นๆ ของบุคคลที่มีตัวตนจริงๆมาให้ดู ซึ่งแสดงให้เห็นว่า อะไรคือความหมายของการจัดให้เข้ารูปเป็นระเบียบเรียบร้อย วิธีที่ปาฐกถาชนะเลิศชิ้น หนึ่งผูกประโยชน์ขึ้น ต่อไปนี้คือปาฐกถาที่แสดงมาหลายปีแล้วต่อสภา National Association of Real Estate ปาฐกถาชิ้นนี้ได้รับรางวัลที่หนึ่งในการประกวดกับปาฐกถาอีก 27 ชิ้นแห่งเมืองต่างๆในสหรัฐ และมันจะชนะอีกถ้ามีประกวดกันในปัจจุบัน ปาฐกถาชิ้นนี้ผูกประโยชน์ขึ้นอย่างงดงาม เต็มไปด้วยข้อเท็จจริงซึ่งบรรยายอย่างแจ่มกระจ่าง เห็นจริงเห็นจัง น่าสนใจ มันมีชีวิตจิตใจมันเดินได้ มันมีส่วนดีสำหรับใช้อ่านและศึกษา ท่านประธานและมิตรสหายทั้งหลาย ถอยหลังไปอีก 144 ปีมาที่แล้ว ชาติอันใหญ่ยิ่งนี้ สหรัฐอเมริกา ได้ถือกำเนิดในเมืองฟิลาเดลเฟียของข้าพเจ้า และเป็นธรรมดาอย่างยิ่งที่เมืองนี้ซึ่งมีบันทึกดีงามอยู่ในประวัติศาสตร์ ยังต้องเป็นเจ้าของชาวอเมริกันที่มีจิตใจเข้มแข็ง ผู้ซึ่งไม่มีเพียงแต่ทำให้เมืองนี้เป็นศูนย์กลางของอุตสาหกรรมยิ่งใหญ่และสวยงามที่สุด เมืองหนึ่งในโลก มิตรสหายทั้งหลาย ฟิลาเดลเฟียไม่เพียงแต่เป็นเมืองใหญ่โตกว้างขวาง สะอาดและสวยงามเท่านั้น หากเป็นที่รู้จักทุกหนทุกแห่งในฐานะเป็นโรงงานยิ่งใหญ่ของโลก และเหตุผลที่ได้ถูกขนานนามว่าเป็นโรงงานของโลกเช่นนี้ เนื่องจากเรามีกองทัพคนกว่า 400,000 คนทำงานอยู่ในโรงงาน 9,200 แห่ง ซึ่งผลิตสิ่งมีประโยชน์ราคา 100,000 เหรียญในทุกๆ 10 นาทีในวันทำงานทุกวัน และอาศัยตัวเลขของนักสถิติลือนามผู้หนึ่ง ปรากฏว่าไม่มีเมืองใดในประเทศนี้เสมอเท่าฟิลาเดลเฟียในด้านการผลิตกรรม ทางด้านสินค้าขนสัตว์ หนัง เครื่องเย็บปักถักร้อย ผ้า หมวกสักหลาด เครื่องเหล็ก เครื่องมือ แบตเตอรี่รถยนต์ เรือเดินทะเล และสิ่งสำคัญสำคัญอีกมากมาย เราสร้างหัวจักรรถไฟคันหนึ่ง2 ชั่วโมงตลอดวันและคืน และ2 ชั่วโมงตลอดวันและคืน และพลเมืองมากกว่าครึ่งในจำนวนพลเมืองของประเทศยิ่งใหญ่นี้นั่งรถรางในเมืองฟิลาเดลเฟียเราผลิตซิการ์ 1,000 มวนทุกๆ นาที และเมื่อปีที่แล้วในโรงงานทำถุงตีน 115 โรง เราทำถุงตีน2 คู่สำหรับชายและหญิงในประเทศนี้ มิตรสหายทั้งหลายในขณะที่เราภูมิใจอย่างยิ่งต่อความเจริญรุ่งเรืองอันน่าพิศวงแห่งอุตสาหกรรมของเรา และในขณะเราภูมิใจอย่างยิ่งด้วยเมืองนี้เป็นศูนย์กลางที่ใหญ่และสุดแห่งของประเทศนี้ทางด้านการแพทย์ ศิลปกรรม และการศึกษา กระนั้นก็ตามเราไม่ควรภูมิใจยิ่งขึ้นอีกต่อไปอีกต่อข้อเท็จจริงที่ว่าบ้านอยู่อาศัยส่วนบุคคลในเมืองฟิลาเดลเฟียมีมากกว่าเมืองใดๆในโลก ฟิลาเดลเฟียเราเป็นเจ้าของบ้านมีขอบเขตโดยเฉพาะอยู่ถึง 390,000 3 397 หลังนะครับ และหน้าบ้านเหล่านี้วางลงพื้น 25 ต่อ 25 ฟุตต่อเนื่องกันไปเป็นแถว ยาวฟิลาเดลเฟียโดยผ่านห้องประชุมนี้ไปถึงแคนซัสซิตี้และยาวเหยียดต่อไปถึงเมืองเดนเวอร์ความยาวทั้งสิ้น 1,881 ไมล์ แต่สิ่งที่ข้าพเจ้าอยากจะเรียกความสนใจเป็นพิเศษในข้อเท็จจริงอันสำคัญนี้ก็คือ ในจำนวนบ้านเหล่านี้ปรากฏว่าหลายหมื่นหลังเป็นเจ้าของและอยู่อาศัยโดยกรรมกรแห่งเมืองเรา ฟิลาเดลเฟียไม่ได้เป็นดินอัน ดินอันอุดมสมบูรณ์ สำหรับปลูกความวุ่นวายทางการเมืองตามแบบยุโรป เนื่องจากบ้านเรา สถาบันการศึกษาของเรา และอุตสาหกรรมมหึมาของเราดำเนินโดยชาวอเมริกัน ผู้มีจิตใจสุจริต ซึ่งเกิดในเมืองของเรา และเราเป็นมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษของเรา ฟิลาเดลเฟียเป็นเมืองแม่ของประเทศยิ่งใหญ่นี้ และเป็นแหล่งกำเนิดแท้จริงของเสรีภาพชาวอเมริกัน หนึ่งนะครับ เรามาวิเคราะห์ที่ปาฐกถานี้กันดีกว่า เรามาพิจารณาดูว่ามันผูกประโยคขึ้นอย่างไร เหตุใดมันจึงได้ประสบ ผลดีงาม ก่อนอื่นสังเกตได้ชัดว่า มีทั้งการเริ่มต้นและการลงเอยที่เหมาะสม ทั้งนี้นับว่าเป็นปาฐกถาที่เพียบพร้อมอยู่ด้วยคุณความอันดีดี อันหาได้ยากยิ่งกว่าที่ท่านจะ พึงนึกถึงคิดเสียอีก มันเริ่มต้นตรงจุดหนึ่ง แล้วพุ่งไปตรงจุดที่หมาย เหมือนหนึ่งห่านป่ากระพือปีกบิน มันไม่ได้อืดอาดเยิ่นเย้อ มันไม่ได้เปลืองเวลาโดยเปล่าประโยชน์ มันสดใส เด่น ผู้พูดเริ่มต้นด้วยการกล่าวบางอย่างถึงเมืองของเขา ซึ่งผู้พูดคนอื่นๆ ไม่มีทางที่จะกล่าวถึงความสำคัญแห่งเมืองของตนได้เช่นนี้ กล่าวคือ เขาชี้ให้เห็นว่าเมืองของเขาเป็นสถานที่ให้กำเนิดชาวอเมริกัน ต่อมาขอเปิดว่าฟิลาเดลเฟียเป็นที่รู้จักกันทุกหน ทุกแห่งในฐานะเป็นโรงงานยิ่งใหญ่ของโลก ดูพิลึกพิลั่นจริงไหมท่าน คล้ายกับโฆษณาชวนเชื่อดีๆนี่เอง ถ้าหากเขาก้าวไปจุดหนึ่งในทันที จะไม่มีใครเชื่อเลยว่าเขามิได้กระทำเช่นนั้น เขากลับหยุดบรรยายถึงสินค้า108ซึ่งฟิลาเดลเฟียนำหน้าโลกสินค้าขนสัตว์ หนัง เครื่องเย็บปักถักร้อย ผ้า หมวกสักลาย เครื่องเหล็ก เครื่องมือ เครื่องแบตเตอรี่ รถยนต์ เรือเดินทะเล ตอนนี้เองมิได้ฟังดูเป็นโฆษณาชวนเชื่อเลย จริงไหมท่าน ฟิลาเดลเฟียสร้างหัว รถจากรถไฟคันหนึ่งทุกๆ2 ชั่วโมงตลอดวันและคืน และพลเมืองมากกว่าครึ่งหนึ่งในจำนวนพลเมืองของประเทศยิ่งใหญ่นี้นั่งรถรางทำในเมืองฟิลาเดลเฟีย เออแน่ะ ฉันไม่รู้เลย เรารำพึง เมื่อฉันนั่งรถรางเข้าไปในเมืองเมื่อวานนี้ รถรางคันนั้นอาจเป็นคันหนึ่งในจำนวนนี้ก็ได้ พรุ่งนี้ฉันจะดูเสียหน่อยว่าเมืองของฉันซื้อรถรางมาจากไหน ผลิตซิการ์ 1,000 มวนทุกๆ นาที ทำถุงตีนสองคู่สำหรับชายและหญิง และเด็กประเทศนี้ รู้สึกประทับใจยิ่งขึ้น บางทีซิการ์ตราทำให้ฉันโปรดในฟิลาเดลเฟียก็ได้ และถุงตีนที่กำลังสวมอยู่คู่นี้ ผู้พูดอะไร ต่อไป กระโดดกลับไปยังเรื่องขนาดของฟิลาเดลเฟีย ซึ่งเขาได้บรรยายไว้ในตอนต้นเพื่อให้ข้อเท็จจริงที่เขาลืมไป กระมัง เปล่าเปล่าเลย เขาเกาะแน่นอยู่ที่จุดจุดหนึ่ง จนพูดหมดจนเรียบร้อย และไม่มีสิ่งขาดตกบกพร่อง กระทั่งต้องหันกลับมายังจุดนั้นอีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามมีนักพูดมากมายได้กระทำในแบบที่กล่าวนี้ โดยแทนที่จะบรรยายจุดทั้งหลายของเขาให้อยู่ตามลำดับคือ 1 2 3 4 5 เขากลับบรรยายจุดเหล่านั้นให้เป็นแบบเดียวกัน กับกัปตันฟุตบอล เขาตะโกนบอกพวกเขาเป็นสัญญาณ -27 34 19 2 แต่ผู้พูดดังกล่าวกลับกระทำร้ายยิ่งไปกว่านั้น เขาบรรจุจุดต่างๆในทำนองนี้ 27 34 27 19 2 34 19 ส่วนนักพูดผู้นี้อย่างไรก็ตาม เขาปิดสตรีมแล่นพุ่งไปข้างหน้าตามกำหนดเวลา มิได้เชือนแช มิได้หันกลับ มิได้คดเคี้ยวไปทางซ้ายหรือทางขวา แบบเดียวกับการเล่นของหัวรถจักรไฟที่เขากล่าวถึง แต่มีจุดอ่อนที่สุดอยู่จุดหนึ่งในปาฐกถาทั้งหมดของเขา กล่าวคือ เขาเปิดเผยว่าฟิลาเดลเฟียเป็นศูนย์กลางใหญ่ที่สุด แห่งหนึ่งของประเทศนี้ ทางด้านการแพทย์ ศิลปะ และการศึกษา เขาเพียงแต่แถลงข้อความนี้เท่านั้น ครั้นแล้วเขารีบผ่านไปยังเรื่องอื่น เขาใช้คำพูดเพียง 12 คำ เพื่อให้เกิดความเร้าใจต่อข้อเท็จจริงอันนี้ เพื่อทำให้มันเห็น จริงเห็นจัง เพื่อให้มันสลักแน่น ในความทรงจำการใช้คำพูดเพียง 12 คำในประโยค จะใช้ 60 คำย่อมผ่อนหายไป ชมสูญเสียดังนั้น จึงไม่เกิด ผลประการใดทั้งสิ้นแน่นอน ไม่เกิดผลอะไรเลย จิตใจมนุษย์มิได้ปฏิบัติงานเหมือนกับสายลวดของกลองแท็ป เขาควรทำอย่างไร เขาตระหนักอยู่เป็นอย่างดีว่าเขาจะสร้างจุดนี้ด้วยเทคนิคอย่างเดียวกับที่เขาเพิ่งใช้อยู่หยกๆ ในการสร้างความจริงฟิลาเดลเฟียเป็นโรงงานของเมืองโลก เขารู้ดี เขารู้ดีด้วยว่า มีผู้ถือนาฬิกาจับเวลาระหว่างเขากำลังพูดแข่งขันนี้ ซึ่งอนุญาตให้เขาพูดเพียง5 นาที พอดีจะเกินไป แม้แต่1 วินาทีก็ไม่ได้ เหตุนี้เองเขาจึงข้ามรายละเอียดทั้งหลายของจุดนี้ไปเสีย หรือข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆในจุดอื่นๆ ผู้ฟังอาจจะลืมตัวเลขจำนวนบ้านที่เขานำมาอ้างก่อนพูดประโยค นั่นจบด้วยซ้ำ แต่สามารถลืมภาพที่เขาวาดให้เห็นได้ไหม ขอบอกว่าเป็นสิ่งสุดวิสัยทีเดียว ไม่ว่าจะมีข้อเท็จจริงที่เป็นสาระอันไม่น่าตื่นเต้นอยู่มากไปสักหน่อยก็ตาม แต่ข้อเท็จจริงนั้นมิได้ขัดเกลาให้ฟังลื่นหูเป็นอย่างดี ผู้พูด ผู้นี้อาจจะสร้างจุดยอดให้ตรึงใจและสั่นความรู้สึก ดังนั้นในการบรรยายถึงบ้านจำนวนมหึมา เขาจึงพูดให้เกิดความสะเทือนอารมณ์ เขาเล่าว่าผู้เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้มีความ ต่อวิญญาณของเมืองนี้อย่างไรบ้าง การเรียบเรียงปาฐกถาชิ้นนี้เป็นงานยากลำบากไม่น้อยเลย แต่ถึงแม้ว่ามันจะได้รับการยกย่องในแง่การสร้างประโยค ปาฐกถานี้อาจจะผิดหวัง อาจจะปราศจากผลได้อย่างง่ายๆ แต่ถ้ามันแสดงในแบบเยือกเย็น ปราศจากอาการกระปรี้กระเปร่า และมีชีวิตชีวา แต่ปรากฏว่าผู้แต่งทำหน้าที่พูดโดยด้วยตนเอง ด้วยความรู้สึกร้อนรุ่มและความกระตือรือร้น เกิดมาจากความสุจริตอันลึกล้ำที่สุด น่าแปลกใจเพียงเล็กน้อยเท่านั้นที่ปาฐกถานี้ชนะที่หนึ่งได้รับถ้วยเมืองแห่ง เมืองชิคาโกเป็นรางวัล ก็นะครับ เดี๋ยว ช่วงหน้านะครับ ผมจะมาต่อนะครับ ส่วนที่เหลือนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ